เพื่ออะไรนะ
ยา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 
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เสร็จกูแน่
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนกูมาเข้าค่ายลูกเสือ
อันนี้คือมันเป็น
นี่เหรอ
น้ำใส่ก่อนแล้ว
แหมพี่มันแสบแล้วไม่กล้าจับเลย
มึงรู้จักเขาไหม อ้าว ไม่รู้จัก แล้วมันหลอกเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
บอยมันต้องใช้อันนี้
นี่ฮะเชื่อกู
เชื่อกูอีกละ
ยางสดยางสด
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
อันนี้สากอะไรนะ
กาโตะครับ
บอกกาโตะเขาด้วยนะสปอนเซอร์
สปอนเซอร์เข้าด้วยนะครับสปอนเซอร์ ไม่เป็นไรเปี๊ยงไปเปิดฝาให้เพื่อนหน่อย
น้องไม่ดีอยู่ ใส่
ให้มันไหม้
พี่ไม่เคยเหม็นสำหรับผม ขอแค่เพียงสูดดมคงจะหอมจนชื่นใจ
นี่อ่ะดู
เดี๋ยวรอก่อน ขอจานหน่อยครับขอจานหน่อยครับ
ขอจานหน่อยยังไม่ได้ชิมเลยขอจานหน่อย ชิมยัง
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
นี่มือเลยไม่ต้องช้อนหรอก
อร่อยไหม อร่อยป่ะ
อร่อยครับ เอาดี
มีพิรุษนะ
ได้แล้วเนี่ย
ได้ใส่ปลาร้าแล้วก็ทุกอย่าง
เสร็จกูแน่
ไม่ขาย
ขาดความอร่อย
ขาดข้อมูล
โอ้ยหาความรักความเมตตา
แล้วให้มันตึงก่อนแล้วสั่ง
ซื้อปลาร้าอะไรมึงไปซื้อไม้มา
ไหนก็เอาเถอะ
มีลองเนี่ย
เบิร์ดบอกทีหลังไปเอง ทีหลังมึงไปเอง
ทีหลังไปเองพี่ทีหลังไปเองพี่
เออใช้ไหม
ไอ้เบิร์ดตอนกูเด็กกูก็เป็นแบบมึง
ใครอายุน้อยสุด ไปซื้อ
ตำตัวตำตัวตำแตงถ้าเจ้ากินแกงตาเขาไงทุกเข้าไม่อะเรือทุกคนที่แต่ที่นี้หากินกับเจ้ากัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
มันคือที่แซ่บอีหลี
ให้กูรู้นะว่าใครทำกู
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์
ขูดเอา ขูดเอา
คือมึงเป็นไหมเนี่ยกูถามจริงเหรอ
เป็น
เจ๊ครับ เจ๊ฝากช่องเป็นภาษาเขมรได้หน่อย เมียงเตรกระดึมปรึมปรึมเปรอะ
ช่องอะไร
ช่อง
Yo กลายเป็นคนโง่ๆที่มันโดน
ฮีไม่เคยเหม็นสำหรับผม ขอแค่เพียงสูดดมคงจะหอมจนชื่นใจ
ครับ แยะ แยะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
คงมีแต่พระ ที่ต้องการฉัน
เราแหละ ครับ ไว้ช้าง
นิดนึง
พอเถอะ
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์
ประเทศเนี่ย ประเทศเนี่ย
รสชาติเป็นไง
น้อยไหม
อร่อยมะละกออร่อยแล้ว
ไม่ขาดอะไรเพื่อนขาดความอร่อย ขาดความอร่อย
โชว์เล็บโชว์เล็บหน่อยโชว์เล็บหน่อยโชว์เล็บหน่อยโชว์เล็บ ไม่แลจริงทำไม่ได้นะฮะ
ไก่แท้ครับ
จ้า หน้าแดดมาก แต่ไม่แดดดีกว่า
สีสันดีแต่ไม่มีประโยชน์
เหี้ยโอ้โห
ไม่เป็นไง
แกให้เมียกูทำคนเดียว
กูทำให้ไอ้เหี้ย เฉย
เมียกูบอกไง
แดกได้ปะเนี่ย
แดกได้ก็แดกดำดำแดก เฮ้ยแล้วทำไมวางอย่างนั้นล่ะร้อน
ฮีไม่เคยเหม็นสำหรับผม
เอาอะไรมาเยอะเธอก็ไม่ฟังเอาอะไรมายั้งเธอก็ไม่เอา
ขออะไรขออะไร
ที่ไม่เคยเหม็นสำหรับผม ขอแค่เพียงสูดดม
คงมีแต่พระที่ต้องการฉัน กับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง